ต่อไป ศรีแบริ่ง Next station ศรีแบริ่ง ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking
เพื่อนๆได้นั่งยาวสำโรงภาวนาหรือยังคะ
in the M R T Yellow Line system. Thank you.
มีโอกาสลองนั่งดูนะคะ ยังฟรีอยู่ คือเรานั่งยาวๆเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าจากตรงนี้เนี่ย สมุทรปราการก็มีความเป็นเมืองนะคะ เป็นเหมือนเมืองใหม่ แต่ลาดพร้าวเนี่ยเจริญมานานแล้ว ก็จะเป็นเมืองอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นเมืองกรุงเมืองกรุงเลยอะค่ะ นี่โรงเรียนนานาชาตินะคะ ไทยสิงคโปร์ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือความเป็นสมุทรปราการ เพราะแถวลาดพร้าวเนี่ยเราจะไม่เห็นที่ดินว่างๆแบบนี้แล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ลองมานั่งดูค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะ เจริญไปคนละแบบ
สถานีต่อไป ศรีด่าน Next station ศรีด่าน
อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเก่านะคะ ลดาวัน เนี่ย สมุทรปราการเนี่ยจะยังเห็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้อีกเยอะเลยค่ะ แต่เรายิ่งนั่งลึกเข้าไปจนถึงภาวนาที่อยู่เขตลาดพร้าวนะคะ เอ่อ พื้นที่สีเขียวแทบจะไม่มีแล้ว เพราะความเป็นเมืองมีความเจริญสูง เพราะลาดพร้าวเนี่ยเป็นเมืองมานานมากแล้วนะคะ แต่ถ้าสมุทรปราการจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยังเห็นอีกเยอะ ความเจริญก็จะไหลออกมาเรื่อยๆ จากกลางกรุงเทพนะคะ ก็จะแผ่ออกมาที่ปริมณฑล สมุทรปราการตอนนี้คอนโดเยอะมากนะคะ จนไปติดริมน้ำแล้วอ่ะ คือถอยไปไหนไม่ได้อีกแล้วประมาณนั้นเลยนะคะ นี่ Just Urban นะคะ
ศรีด่าน
พอรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้เราได้มาลงเที่ยวดู ดีนะคะ ดี เนี่ยค่ะ ลองดูเขียวๆ สวยไหมคะ ข้างล่างก็รถวิ่งกันไปนะคะ
สถานีต่อไป ศรีเทพา Next station ศรีเทพา
อันนี้จะเป็นทางแยกนะคะ ไปหนองแดงได้ค่ะ เหินแล้วนะคะ เหินหน่อยหนึ่งตรงนี้ นี่ข้างล่างนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะมีถนนแล้วก็มีทางข้ามแยก รถก็เลยต้องเหินนิดนึง ลองมาดูใน ใน ในขบวนนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย สวยไหม อุ้ย ตรงนู้นนะคะ รถก็ข้างล่างติดแยกไฟแดง โอ้ ไม่ธรรมดา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือความเป็นยังคงเป็นเมืองปริมณฑลอยู่นะคะ แต่เจริญนะคะ เจริญมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางอยู่ในประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราง หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ ต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ
ชมข้างล่างด้วยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้คน ถนนเทพารักษ์ค่ะ รถไฟกำลังมุ่งทิพวรรณค่ะ และเดี๋ยวทางนี้สุดทางก็จะไปเชื่อมต่อกับสำโรงค่ะ ก็คือเส้นสุขุมวิทตอนนี้จะเลิกงานแล้วนะคะ พนักงานก็คงมีความสุขนะคะ จะได้กลับบ้านแล้ว มาทำงานเช้าเย็นก็กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวนะคะ มีความสุขที่สุด
สถานีต่อไป สถานีปลายทางสำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station Samrong Terminal Station. Interchange with Green Line. Thank you.
ชมบรรยากาศ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เมืองสมุทรปราการไปด้วยกันนะคะ
รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานี ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
ชมวิถีชีวิตของแต่ละท้องที่นะคะ ดูด้านล่างนะคะ ติดตรงสามแยกเทพารักษ์เทพารักษ์อะค่ะ
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ที่เชื่อม
Doors will open on the right-hand side of the train.
ฝั่ง นู้นมองไปไกลๆนะคะ มีรถไฟสายสีเขียวด้วย รถไฟฟ้านะคะ สายสีเขียวค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราออกแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
ข้างนอกก็รอขึ้นนะคะ ข้างในให้ให้ข้างในออกก่อน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ที่ขบวนรถจะเขียนว่าลาดพร้าวแล้วนะคะ ลาดพร้าว แต่วันนี้ก็ยังคงวิ่งถึงภาวนานะคะ เดี๋ยววันจันทร์ที่สิบเก้าก็ดูนะคะว่าจะถึงลาดพร้าวไหม สวยงามนะคะเรามาจากศรีเอี่ยมค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีสำโรงแล้ว คงลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคะ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ คุ้มค่ามาก ไม่ใช่ว่าฟรีนะคะ ถึงไม่ฟรี เราก็ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ หาอะไรใหม่ๆให้ชีวิต มัน มันดีนะคะ เราก็จะได้มุมมองใหม่ๆด้วย สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ